คลิปอุทาหรณ์คลิปที่ 2 มาแล้วจ้า เพื่อนคนไหนนะคะที่เลี้ยงน้องหมาต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยค่ะนะคะ เมื่อดูจบแล้วนะ เพื่อนคนไหนที่ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวแบบพี่นิกกี้นะ เพื่อนจะทำยังไงดี พี่นิกกี้เนี่ยอยากได้ความคิดเห็นจากเพื่อนๆเป็นอย่างมากเลยค่ะ อื่นนะคะพี่นิกกี้ต้องขอขอบคุณพี่ TikTok มากเลย พี่ TikTok นะถือเป็นแพลตฟอร์มที่ดีที่สุดในโลกเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มที่ดีนะคะ ยังเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับพี่นิกกี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีนะคะสำหรับเพื่อนนะคะที่เล่น TikTok ทั่วโลกเลยจ้า พี่ TikTok นะคะถือเป็นสื่อนะคะที่ดีมากเลยนะคะ สะท้อนนะคะมุมมองชีวิตของคนในสังคมเนาะตีแผ่ออกไปนะคะ ชีวิตของคนสังคมที่หลากหลายออกไปนะคะ ในฐานะของผู้ถูกกระทำก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ ในสังคมของเรานะคะ เพราะสังคมของเราเนี่ยนะคะ มีผู้ถูกกระทำถูกละลาน ถูกคุกคาม ถูกบูลลี่ มีเยอะมาก ซึ่งพี่นิกกี้นะคะก็เป็นหนึ่งในนะคะ ผู้ถูกละลานถูกคุกคามจากเพื่อนบ้านนั่นเอง เนื้อหาในคลิปอุทาหรณ์คลิปที่2นะคะ ก็ยังคงเกี่ยวเนื่องมาจากเพื่อนบ้านเนาะจากคลิปอุทาหรณ์คลิปที่1นะคะเพื่อนบ้านคนเดิมแหละหลังเดิมนะคะ เรียกว่าที่มาเรียกพี่หัวแก่หัวงอกเนาะแล้วก็ขึ้นภาษาพ่อขุนรามกับพี่นะคะคนเดิมเลยนะคะ เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นสดๆเมื่อเช้านี้แหละค่ะนะคะเพราะทุกๆเช้าเนี่ยพี่นิกิก็จะพาน้องหมาเนี่ยนะคะ ไปเดินเนาะไปเดินเล่นตอนเช้านะคะ ไปออกกำลังกายไปทำธุระพี่นิกิเนี่ยก็อย่างที่แจ้งไปแล้วในคลิปอุทาหรณ์คลิปที่1ว่าพี่เนี่ยจะไม่พาน้องหมาเนี่ยไปเดินผ่านหน้าบ้านใคร เพราะว่าพี่เข้าใจในธรรมชาติของสัตว์ เวลาเขาไปเดินผ่านหน้าบ้านของไปปุ๊บเดี๋ยวเขาจะไปฉี่เข้า พี่เนี่ยก็เลย train น้องหมาให้เดินคือเรียกว่าผ่านบนหญ้าอย่างเดียวเนาะและคราวนี้เนี่ยในสนามเด็กเล่นนะคะ ดูตามรูปนะตามรูปที่พี่โพสต์นะ ตรงกลางที่เป็นพื้นหญ้าสีเขียวสนามเด็กเล่นเนี่ยเอาไว้เด็กๆเขาไว้เตะฟุตบอลกันเนาะพี่นิกกี้ไม่ได้ไปยุ่งเลย ไม่ได้ไปวุ่นวายเลย พาหมาเนี่ยเขาเดินบนปูนแล้วก็เลาะออกไปถึงตรงกลางของหมู่บ้าน ตรงกลางของหมู่บ้านจะเป็นวงเวียนเนาะพี่ก็จะพาน้องหมาเนี่ยเขาไปนั่งตรงนั้นเพราะน้องหมาเขาต้องการที่จะนั่งตรงนั้นน่ะเป็นกิจวัตรประจำวันของน้องหมาเพื่อนั่งดูวิวชมวิวนะคะ หลังจากนั้นนะคะพี่นิกิก็จะพาน้องหมาเนี่ยเดินกลับเข้ามาก็เดินล้อผ่านสนามเด็กเล่นอีกแหละนะคะ แล้วก็เดินตรงเข้าไปในสนามเด็กเล่นเนี่ยนะคะ ดูจากรูปต่อนะดูจากรูปนะคะวิดีโอที่ลงเลยนะคะพี่นิกิก็มันจะเป็นโคลนดินแห้งๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เป็นหญ้าในบริเวณนั้นอ่ะมันมีแต่เขาเรียกว่ามีแต่มีสัตว์เลื้อยคลานมากกว่านะคะ เด็กๆส่วนใหญ่เขาก็วิ่งกันตรงกลางสนามเด็กเล่น ตรงสนามหญ้าข้างในก็เป็นโคลนดินแห้งๆนะคะพี่นิกิก็พาหมาไปเดินเล่นข้างในไม่ได้เอาหมาเนี่ยไปเดินบนสนามหญ้าบนที่เขาเด็กเตะฟุตบอลกัน ก็พาน้องหมาเดิน อยู่ดีเพื่อนบ้านหลังเนี้ยเขาก็เห็นพี่นิกิจูงหมาเดินเข้าไปข้างในใช่ไหมคะเขาเดินมาเลย แต่ไม่ได้เดินมาหาพี่นะเขาเดินไปหา แม่บ้านที่ทำความสะอาดของหมู่บ้านเลย รู้ไหมว่าเขาพูดว่าไง เขาไปบอกกับแม่บ้านบอกว่า ไปแจ้งนิตินะ เขาไม่ให้เอาหมาเข้ามาเดินในสนามเด็กเล่น เฮ้ย เขาใช้สิทธิ์อะไรอ่ะเขาไม่ได้เป็นเจ้าของโครงการหมู่บ้านนี้ และเขาก็ไม่ได้เป็นเจ้าของสนามเด็กเล่น เขาใช้สิทธิ์อะไรที่มาพูดกับพี่แบบนี้ เขาก็เป็นบุคคลคนหนึ่งที่มาซื้อบ้านในหมู่บ้านนี้อยู่ ก็เหมือนพี่ พี่ก็มาซื้อบ้านในหมู่บ้านนี้อยู่ พี่งงเลยอ่ะ แล้วบ้านเขาเองนะ ก็เลี้ยงน้องแมวสวยๆไว้หลายตัว พี่ยังคิดเลยนะว่า เฮ้ย คนที่เลี้ยงน้องแมวเนี่ย ต้องเป็นคนที่มีจิตใจที่รักสัตว์เมตตาต่อสัตว์ ใจกว้างสิ พี่ก็เลี้ยงน้องหมา พี่ก็เลี้ยงน้องแมว แล้วพี่ไม่เคยเลยที่จะไปสร้างอคติหรือความเกลียดชังเฮ้ยบ้านนี้เลี้ยงน้องแมวแล้วพี่ต้องไปอคติ พี่ไม่เคยเลยนะ พี่ยังเห็นเลยนะ แมวสีดำหนึ่งตัวเนาะไม่รู้ว่าใช่บ้านของเขาหรือเปล่าเอ้ยแมวของบ้านเขาหรือเปล่า พี่ก็เห็นนะว่าแมวเนี่ยมันวิ่งเข้าวิ่งออกแล้วมาวิ่งบนสนามเด็กเล่นน่ะ พี่ไม่เห็นที่จะต้องโทรไปแจ้งนิติเลย เฮ้ย นิตินิติ มีแมวสีดำของบ้านหลังนี้มาวิ่งอยู่ในสนามเด็กเล่น เฮ้ย ใครจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวยังไงนะ พี่ไม่เคยสนใจเลย แล้วพี่ก็ไม่ใช่วุ่นวาย เพราะพี่ไม่ใช่เป็นเพื่อนบ้านเนาะที่เป็นคนแนวเรียกว่า สอดแนม เรื่องชาวบ้าน หรือคอยจับผิดนะคะเรื่องชาวบ้าน พี่ไม่ได้เป็นบุคคลแบบนั้น พี่ใช้ชีวิตในรูปแบบดูแลตัวเองเป็นเมนหลัก แค่เรื่องราวของตัวเองเนี่ยก็เยอะพอแล้วเนาะเขาเรียกว่าพี่ใช้ชีวิตในสไตล์ของเมืองนอกนะ เมืองนอกเลยก็เรียกว่า mind your own business นะคะ เรื่องราวของคนอื่นน่ะพี่ไม่ไปยุ่ง mind your own business เนี่ยคำนี้ใช้ได้ดีเลยนะ เวลาฝรั่งเขาพูดกับคุณเนี่ยเขาบอก ก่อนที่คุณจะไปวิพากษ์วิจารณ์หรือก็ยุ่งเรื่องราวของคนอื่นน่ะ คุณไปดูแลเรื่องราวของตัวคุณเองให้ดีก่อน จริงๆคำนี้นะคะดังนั้นเนี่ยพี่ไม่เคยไปยุ่งหรอก พี่ก็เลยยังงงอะว่าเพื่อนบ้านแบบเนี้ยเขาเป็นเพื่อนบ้านแบบไหนอะแล้วคือเขามาคอยจับผิดพี่เนี่ย เรียกว่าพี่พาหมาไปเดินในสนามเด็กเล่นปุ๊บ จับผิดเลย เดินดิ่งมาเลยเนาะเดินมาว่าจะต้องมา report ขนาดแมวบ้านเขามาเดินในสนามเด็กเล่นพี่ยังไม่เห็นจะต้องไป report นิติเลย พี่มองโลกเนี่ยคือว่าสัตว์เลี้ยงทุกตัวตนเนี่ยนะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เราให้ความรักให้ความเมตตา ไม่ใช่มาสร้างความอคติ คุณมีอคติต่อมนุษย์ แต่คุณเอาไปลงที่สัตว์เลี้ยง คุณเป็นคนแบบไหน เฮ้ย งงอะงงมาก ใช่ไหมพี่พาน้องหมาออกไปเดินเล่นในสนามเด็กเล่นเนาะก็เดินในสนามเด็กเล่นเพื่อนบ้านนะเพื่อนบ้านที่อยู่รอบๆสนามเด็กเล่นนะไม่มีบ้านหลังไหนเลยที่จะออกมาต่อว่าพี่นิกิ มีเพื่อนบ้านผู้ชายหลังนี้หลังเดียวแหละ นะ ที่เรียกว่าออกมาต่อว่า น้องหมาของพี่นิกินะคะก็เป็นหมาวัดเลยจ้ะนะคะพี่นิกิไปอุปการะมาจากวัดแถวปทุมธานีนะคะเป็นน้องหมาที่รอดตายเนาะจากน้ำท่วมเลยนะเพื่อนที่จังหวัดชัยภูมิเมื่อ3 หรือ 4 ปีที่แล้วนะคะซึ่งหน่วยกู้ภัยเนี่ยเขาไปตะแกรงช่วยลูกหมามากมายเลยที่กำลังจะจมน้ำตายเนาะจมน้ำท่วมตายนะคะเขาช่วยเหลือมาพี่นิกิต้องกราบขอบพระคุณเนาะหน่วยกู้ภัยนะคะที่ช่วยเหลือลูกหมานะคะสัตว์เลี้ยงนะคะที่กำลังจะจมน้ำตายนะคะและพี่นิกิก็ไปอุปการะมาจากวัดอีกทีหนึ่งเนาะนำมาเลี้ยงนะคะดูแลเขาอย่างดีเนาะหมาของพี่นิกิก็ไม่ใช่เป็นหมาที่แฟชั่นสวยงามนะก็เป็นหมาไทยเลยแหละเป็นหมาไทยๆเห็นตามทั่วๆไปตามหมาที่เขาเป็นหมาจรทั่วๆไปนั่นแหละนะคะพี่นิกิก็เอามาเลี้ยงนะคะเรียกว่าให้ความรักความเอาใจใส่เนาะแล้วก็เหมือนกับพี่นิกิทำความดีเนาะ ทำความดีแบบนี้ทำไมพี่นิกิ ต้องมาเจอเพื่อนบ้านแบบนี้ด้วยล่ะ มีที่เมืองไทยเนี่ยแหละแล้วก็เป็นที่ในโครงการที่นี่เนาะที่พี่เห็นน่ะจริงๆการที่หมาหนึ่งตัวจะไปเดินออกกำลังกายนะในสนามเด็กเล่นน่ะพี่ว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกหมามันต้องออกกำลังกายเหมือนคนเรา นะ หมาต้องออกกำลังกายถ้าเกิดว่าหมาจะอึเราก็แค่ดึงหมาไปอึข้างนอกไม่ใช่ในนี้พี่ก็เอาหมาเนี่ยเดินเล่นตามปกติพี่เพิ่งจะเห็นโครงการนี้แหละนะคะที่พี่มาเจอเพื่อนบ้านแบบ จิตใจแบบเนี้ยถ้าเกิดเป็นคนเมืองนอกนะเขาจะถามเลย What do you want from me? คุณต้องการอะไรจากฉัน เพื่อนบ้านหลังเนี้ยคุณต้องการอะไรจากฉัน คุณถึงออกมาละลานและคุกคาม เราได้อย่างไม่หยุดไม่หย่อน ที่พูดมาเนี่ยนะคะไม่ใช่พี่นิกิไม่มีหลักฐานเนาะก่อนที่พี่นิกิเนี่ยจะทำคลิปขึ้นมาเนี่ยพี่นิกิมีหลักฐานพร้อมหมดทุกอย่าง นะคะตั้งแต่ครั้งแรกนะพี่นิกิไม่มีหลักฐานหรอกแต่ครั้งแรกเนี่ยแหละที่เขามาขึ้นภาษาพ่อคุณรามคำแหงกับพี่เนาะนะคือครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะพี่นิกินั่นแหละพาน้องหมาไปเดินในสนามเด็กเล่นแล้วบังเอิญเนี่ยน้องหมาเขาอึพี่ก็ก้มลงเก็บอึน้องหมาอยู่แล้วเขาอ่ะจงใจเดินมาที่ถังขยะนะซึ่งเขาวางถังขยะของเขาข้างๆสนามเด็กเล่น นะคะ แล้วน้องหมาตกใจเนาะตกใจเสียงเวลาที่เขาเปิดปิดฝาถังขยะน้องหมาก็เห่าขึ้นมาสิลูกสาวพี่เห่าขึ้นมาปุ๊บนะเขาขึ้นเสียงเลยนะ ที่นี่หน้าบ้านกู มึงมาเห่าหน้าบ้านกูทำไม พี่ก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรเลยนะพี่ก็ฟังแล้วก็ แล้วก็จูงหมาเดินออกไปเลย เก็บอือหมาแล้วก็จูงหมาเดินออกไปเลย พี่ยังงงเลยนะว่าพี่กับหมายืนอยู่ในสนามเด็กเล่น ไม่ได้ไปยืนอยู่ที่หน้าบ้านของเขาเลย หน้าบ้านของเขากับสนามเด็กเล่นเนี่ยนะห่างกันเรียกว่ารถสองคันสวนกันเข้าออกเลยเพื่อน และเหตุการณ์ครั้งที่สอง ก็เนี่ยแหละ เขาออกมาที่ระเบียงเขาเห็นพี่เอาหมาเข้าไปเดินในสนามเด็กเล่นเขาก็เดินมาที่ระเบียงนะ มายืนตะโกนด่าพี่นั่นแหละหัวแก่หัวงอก ใช่ CCTV ของหมู่บ้านน่ะมองไม่เห็นหรอก แต่พี่บอกได้เลยว่า CCTV บนสวรรค์น่ะเทพเจ้าฟ้า เทพเจ้าดิน เขารับทราบหมด ว่าจิตใจคุณคิดอะไรคุณมีเจตนาแบบไหนนะคะคุณจะกลั่นแกล้ง เราไปถึงไหนคุณต้องการอะไร ทุกอย่างที่พี่นิกิพูดมามีคลิปภาพและคลิปเสียงล็อตที่2นะคะช่วงที่เขาเรียกพี่นิกิว่าหัวแก่หัวงอกเนาะเพราะว่าบทเรียนครั้งแรกนะคะพี่นิกิไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรไป แต่ครั้งที่สองพี่นิกิจะไม่ให้ใครอยู่ดีๆมายืนด่าพี่โดยไม่มีเหตุผล หรือว่าโดยใช้ความอคติหรือความเกลียดชัง แล้วก็มีเพื่อนบ้านผู้ชายคนนี้หลังนี้หลังเดียวแหละที่ทำกับพี่แบบนี้ มีหลักฐานนะพี่นิกิถึงกล้าที่จะมาทำคลิปได้แต่พี่นิกิเป็นคนที่ใจดีมากไม่เอาคลิปภาพและคลิปเสียงของบุคคลคนนี้มาลงนะคะในโลกโซเชียล ฝากวอนเนาะ ขอให้ชีวิตของพี่นิกิเนี่ยเหมือนเป็นกระจกสะท้อนเลย ในฐานะผู้ถูกกระทำ และพี่คิดว่ามีหลายคนที่ถูกกระทำแล้วก็ ไม่โต้ตอบพี่นิกิก็ไม่ได้โต้ตอบนะไม่ได้ไปยืนโวยวายด่ากลับนิ่งเงียบจูงหมาเดินออกไปเฉยๆเพราะคนแบบเนี้ยพี่นิกิคิดว่ามันเป็นการเสียเวลาเปล่าที่จะไปคุย คนเนี่ยเขาดูกันที่การศึกษาด้วย ต่อให้คุณเดินเข้าวัดทำบุญมากมายเนาะแต่คุณยังมีพฤติกรรมแบบนี้ คิดว่าคุณเป็นคนแบบไหนคุณไปถามเอาเองแล้วกันอย่างพี่นิกิเป็นคนที่ไม่ค่อยเดินเข้าวัดบ่อย แต่อาศัยการปฏิบัติธรรมเลย เข้าวัดปฏิบัติธรรมดีกว่าค่ะ มันได้อะไรกลับมาเยอะ และพี่ก็จะเป็นคนที่ทานเจทานมังสวิรัตินะคะในเรื่องในวันเป็นวันเกิดของตัวเอง ท้ายสุดพี่อยากให้คลิปของพี่เนาะเป็นอุทาหรณ์ให้คนในสังคมนะหยุดเถอะคุณอย่าไปละลานใครเลยถอยกลับไป ไปตั้งสติและถามใจตัวเอง คุณทำไปเพื่ออะไร ขอโทษนะคะ พี่ติ๊กจริงๆเนี่ยนะการนำเสนออะไรบางสิ่งบางอย่างเนอะบนแพลตฟอร์มพี่ติ๊กอะพี่นิกิก็อยากจะนำเสนอแบบรอยยิ้มนะรอยยิ้มรอยยิ้มมากมายเลย นะคะ เพราะพี่นิกิเป็นคนชอบอยู่กับความสุขความสนุกสนานและรอยยิ้มมากกว่าความทุกข์และความเศร้าเนอะแต่ครั้งเนี้ยมันไม่ไหวแล้วจริงๆเพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นไม่หยุดบุคคลที่มาคอยกระทำและละลานคุกคามคนอื่นเนี่ยถ้าเราไม่มีบทเรียนโต้ตอบให้เขาอ่ะเขาก็ยังจะคุกคามพี่นิกิอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยขอนะ อย่าเลยเพราะไม่งั้นเนี่ยก็จะแจ้งความเหมือนกันเนาะไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ ยังไงท้ายสุดนี้พี่นิกิขอกราบขอบพระคุณพี่ติ๊กมากเลย นะคะที่ให้พี่นิกิได้นำเสนอชีวิตจริงของพี่เนาะจะมาเห็นว่าพี่นิกิเนี่ยนะคะดูเป็นคนสวยเลิศเลอดูคงน่าจะไม่มีความทุกข์มีแต่รอยยิ้มความสุขมานำเสนอตลอดเวลาแต่เอาเข้าจริงๆนะเพื่อน มีเลยนะคะพี่มีเรื่องราวมากมายเลยนะคะที่ถูกเพื่อนบ้านเนี่ยมาละลานและคุกคาม มีเยอะมากเดี๋ยวพี่มาเล่าให้ฟังในคลิปหน้าต่อไปเป็นคลิปอุทาหรณ์ที่เรียกว่าคลิปที่3ที่เกี่ยวกับ เป็นเพื่อนบ้านเนี่ยแหละที่มาด่า หมาหน้าบ้านพี่เลยนะ คลิปวิดีโอมันอัดไว้หมดแหละทั้งเสียงทั้งภาพนะแล้วก็ไม่รู้ด้วยเพื่อนบ้านหลังไหนนะที่เรียกว่า โทรไปแจ้งที่เขตเลยนะเพื่อนโทรไปแจ้งที่เขตเลยนะเรียกว่าคนที่เขตเนี่ยมาหาพี่ถึงบ้านเลย วันที่มาหาพี่เนี่ยมีฮาค่ะมีฮาเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังต่อคลิปที่3ท้ายนี้พี่นิกิขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเนาะที่เจอปัญหาอย่างพี่นิกิ เราต้องสู้อย่างมีสติไม่ใช่ไปโวยวายกลับนะคะไม่ต้องไปโวยวายกลับแต่สู้อย่างมีสติเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนอย่าท้อค่ะพี่นิกิเองก็มีแต่อย่าท้อนะคะอย่าท้อเด็ดขาด นะคะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะกำลังเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะคะขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีๆเจอคนดีๆพี่บอกเลยนะคะเจอสิ่งดีๆเจอคนดีๆเนี่ยถือเป็นรางวัลที่ดีสำหรับพี่นิกิในชีวิตแล้วนะคะขอขอบคุณพี่ TikTok ที่นำพาเพื่อนดีๆนะคะมาสู่ชีวิตพี่นิกิขอขอบคุณมากๆจริงพี่ติ๊ก คุณเป็นแพลตฟอร์มที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกคุณได้ใจพี่นิกิไป 100% เต็มเลยจ้ารักกันนะ สวัสดี